สวัสดีครับคุณผู้ชมนะฮะวันนี้ก็พาไปชมบรรยากาศการทอดแหนะครับบ้านเกาะสามัคคีนะฮะ นะฮะก็มีเซียนแหมาจากสารทิศนะฮะทั่วทุกสารทิศนะครับก็ มากันหลายชีวิตโอ้โหนะท่านนั้นได้ทีเดียวสองตัวเลยนะครับคุณผู้ชมดูนะฮะได้ทีเดียวสองตัวเลยนะครับนะฮะตรงกลางเลยนะครับทีเดียวสองตัวเลยนะฮะบ้านเกาะสามัคคีนะฮะบัตรแพสามร้อยบาทเท่านั้นนะครับบัตรแพสามร้อยบาทนะครับบัตรฝั่งหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับนะฮะบรรยากาศนะครับสนุกสนานม่วนซื่นกันทุกคนนะครับนะฮะ นะฮะอำเภอปรางกูนะฮะสำโรง จังหวัดสุรินทร์นะครับนะฮะดูบรรยากาศการทอดแหนะครับนาท่านนั้นได้ทีเดียวสองตัวเลยนะครับมีแต่ตัวใหญ่ไซส์โตๆนะครับเป็นปลาบิ๊กหวายนะฮะน้ำหนักก็ตั้งแต่ สามสี่โลขึ้นไปจนถึงสิบบวกนะฮะสิบกว่าโลก็มีนะครับ นะฮะ บรรยากาศนะครับพี่ๆน้องๆนะฮะมาร่วมเชียร์นะครับ ในการ หว่านแหจับปลาในครั้งนี้ก็มาร่วมสนุก ด้วยกันก็หลายๆท่านนะครับอันนี้ก็จะเป็นรถ สะดวกซื้อนะฮะรถสะดวกซื้อ นะฮะพี่ๆเพื่อนๆที่มาร่วมกิจกรรมทอดแหก็สามารถ จับจ่าย ซื้อได้นะครับ นะบรรยากาศนะครับคนเยอะแยะนะครับ มาดูตรงนี้มีอะไรกันนะครับกองเชียร์มา ลุ้นกันเยอะแยะเลยนะครับนะฮะ โอ้ยมีปลาด้วยนะครับมีปลาด้วยนะฮะ เดี๋ยวจะพาไปดูว่าเป็นปลาอะไรนะครับคุณผู้ชม ไหนได้กี่ตัว โอ้โหตัวใหญ่นะฮะตัวใหญ่ไซส์โตนะครับตัวนี้ก็จะเป็นปลาบิ๊กหวายนะฮะหรือปลาสวายนี่เองนะครับ นะฮะ ช่วยกัน ตก ช่วยกันหว่านแหแล้วก็ช่วยกันจับนะฮะตัวนี้ก็จะเป็นตัวใหญ่ไซส์โตเลยทีเดียวก็ไซส์ก็ประมาณ เจ็ดแปด โลด้วยกันนะฮะ เจ็ดแปด โลด้วยกันนะฮะ นะฮะอันนี้ก็ช่วยกันนะฮะผัวก็ทอดนะครับเมียก็จับปลาไปเอาไว้ทำกินนะฮะอันนี้ฮะสามคนผัวเมียนะช่วยกันนะฮะสามคนผัวเมียช่วยกันนะฮะ นะดูก็ตัวใหญ่ไซส์โตเลยทีเดียวนะฮะนะฮะจับใส่กระชังแล้วเรียบร้อยนะฮะ เย็นนี้เจอกันนะครับนะฮะ บอกแล้วนะครับตัวใหญ่ตายน้ำตื้นเสมอนะฮะก็ว่าปลาใหญ่ตายน้ำตื้นนะครับนะฮะกับบรรยากาศการทอดแหก็การหาอยู่หากินของชุมชนนะฮะของพี่น้องชาวอีสานของเรานะครับก็ดูนะฮะก็ บางท่านก็ทอดแหเสร็จก็จับจ่ายซื้อขายกันตรงนี้เลยนะครับนะฮะบางท่านก็นำไปกลับ ไปฝากลูกฝากภรรยาอยู่ที่บ้านนะครับนะฮะก็ บรรยากาศสนุกสนานนะครับกับบัตรแพสามร้อยบาทนะครับบัตรฝั่งหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับ เนี่ยฮะ บรรยากาศแบบนี้นะฮะในกรุงเทพ ไม่มีแน่นอนนะครับในกรุงเทพไม่มีแน่นอนนะครับมีเฉพาะอีสานบ้านเรานะครับไม่ว่าจะเป็นโซนสุรินทร์บุรีรัมย์ศรีสะเกษนะฮะในโซนอีสานทั้งหมดก็มีกิจกรรมอย่างนี้เป็นเรื่อยๆนะครับนะฮะ อ่ะนี่ฮะดูนะครับนี่ก็นี่ก็แกก็โดนตัวใหญ่ไซส์โตอีกหนึ่งตัวนะฮะปลาเป็นปลาบิ๊กหวายหรือปลาสวายนี่เองนะครับนะฮะก็เป็นปลาผสมนะฮะเป็นทั้งปลาบึกกับปลาสายผสมกันก็เป็นปลาบิ๊กหวายนะครับนี่ฮะตัวใหญ่ไซส์โตเลยทีเดียวเชียวตัวนี้ก็ประมาณสัก เจ็ดแปด กิโลน่าจะได้นะครับนะฮะ ตัวใหญ่ไซส์โตนะครับบรรยากาศการทอดแหนะฮะ การจับปลานะครับ พาลูกพาหลานพาเด็กเล็กๆนะฮะมาร่วมเชียร์ร่วมสนุกด้วยกันนะฮะกิจกรรมครอบครัวนะครับก็ มีเงินก็หาซื้อไม่ได้นะครับบรรยากาศแบบนี้นะครับกับพี่ๆเพื่อนๆนะฮะ ก็มาร่วมสนุกด้วยกันนะฮะ หลายๆท่านเลยทีเดียวนะฮะ นะฮะ ก็ คนเยอะนะฮะเซียนแหเยอะมากนะครับ มาดูบรรยากาศด้วยกันนะครับ เนี่ยฮะดูนะครับเจอตัวใหญ่มาหนึ่งตัวนะฮะลากมาถึงฝั่งเลยฮะประมาณร้อยเมตรเลยนะฮะกลัวมันหลุดนะครับตัวนี้ก็เอามามัดหางก่อนนะครับเอาไว้ล่ามนะครับนะฮะ ก็ตัวนี้ประมาณกี่โลครับนี่ แปดโลมั้งนะฮะประมาณแปดโลนะครับเผื่อจะเป็นบิ๊กหวายนะฮะมัดทั้งปากมัดทั้งหางนะครับกลัวหลุดนะครับจากทีมงานทีมงานไหนครับนี่ ทีมงานมาจากคูขันนะครับเนี่ยฮะก็เป็น สายล่านะครับก็เอาไว้ เซียนแหนะครับมาจากคูขันนะครับ นี่ฮะแล้วก็ได้ตัวเดียวก็คุ้มเลยนะฮะตัวใหญ่ไซส์โตนะครับปลาสวายนะฮะหรือปลาบิ๊กหวายนะครับ โอ้โหมาดูปลาตะเพียนนะครับคุณผู้ชมตะเพียนตัวนี้ใหญ่มากนะฮะน่าจะมีโลกว่าๆเลยนะฮะปลาตะเพียนนะครับ นะฮะ โอ้โห ของใครเนาะนะฮะ ปลาตองก็มี ปลาฉลาดก็มีนะฮะ
ครับต้องการให้เวลาถึงเที่ยงตรงนะครับ
อันนี้ฮะดู
สำหรับเซียนแหทุกท่านทุกคนเนอะ ครับ
เอานะดูจวดนะฮะ ดูดิว่าตาจะได้ไหมนะฮะตัวนี้นะฮะทีมงานโชคไพศาลนะครับนะฮะมาลุ้นกันดูว่าแกจะได้ไหมนะฮะตั้งแต่เช้ามาแกยังไม่ได้สักตัวเลยนะครับนะฮะอันนี้ก็ผ่านไปแล้วสี่ชั่วโมงนะครับมาลุ้นกันดูว่าตาจะได้ไหมฮะ นะฮะตาบอกว่าแกถ้าเกิดจะได้รอบนี้แกจะบวชเลยนะครับนะฮะเพื่อที่จะแก้บนนะครับแกว่าอย่างนั้นนะครับ นะฮะ บวชไหมตา พอได้บวชไหม
เดี๋ยวปรึกษากันก่อน ต้องปรึกษากันหลายๆองค์กรหลายช่องทางก่อน
ต้องศึกษากันหลายๆองค์กรนะฮะศึกษากับท่านเจ้าอาวาสด้วยว่าจะให้บวชไหมนะฮะ
เอาว่า
แกกลัวว่าถ้าเกิดถ้าแกไปบวชกลัวปลาสะวัดจะหมดนะครับนะฮะตึกตักไหม มีอาการไหม
ยังบ่ทันมี
อาการบ่ท่านมีนะครับ
ปกติอยู่ความดันบ่มีเกิน
แกบอกความดันความดันขึ้นนะฮะความดันขึ้นใช่ไหม
ความดันบ่ขึ้น
ความดันไม่ขึ้นนะฮะ มีอาการไหมฮะมาดูมาดูดอกนี้นะฮะ ว่าของคุณตาจะได้ไหมนะครับ มาลุ้นดูนะว่าตาจะได้ไหมได้ไหมตา นะฮะคนมีเมียเยอะก็อย่างนี้นะครับนะฮะหากินหมาน มาลุ้นกันดูนะฮะว่าตาจะได้ไหมนะครับแกบอกว่ารอจังหวะอยู่นะมีไหมมีไหมไม่มีเลยแม้แต่ตัวเดียวนะฮะตารอดนะครับ นะฮะ ตาบอกรอดแล้วนะครับนะฮะ นะฮะก็บรรยากาศการทอดแหนะครับ ก็ ผ่านไปแล้วนะครับประมาณ หนึ่งชั่วโมงเต็มนะครับนะฮะก็ สนุกสนานกันไปนะครับก็ต่อไปก็จะเป็นการชั่งรางวัลปลาใหญ่นะฮะใครที่ได้รางวัลปลาใหญ่ที่สุดก็รับเงินรางวัลไปเช่นเดียวกันนะครับวันนี้นะฮะก็มีเงินรางวัลพิเศษอีกเช่นเคยนะครับรางวัลปลาชะโดนะครับใครได้ปลาชะโดตัวแรกตัวใหญ่ที่สุดนะครับรับไปเลยห้าร้อยบาทนะครับ ปลาชะโดนะครับ จากทีมงานแปดเซียนนะครับ
ใหญ่ขึ้นมาอีกแล้วของพี่ปรีชาโบเชตนะครับสิบโลแปดขีดนะครับ
ตัวนี้สิบโลก็อีกแปดขีดนะครับจากทีมงานไหนนะฮะ
ปรีชาโบเชตครับ
พี่ยาบัวปรีชาบัวเชษฐ์นั่ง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 หน่อยนั่งหน่อยนั่งหน่อยถ่ายรูปสวยๆหน่อยจับหางปลาด้วย เออนะฮะ ตั้งลงไหมตั้งได้ไหมถ่ายรูปสวยๆ
ลงข้างล่าง
เออ
ตะแคงครับต้องตะแคง
นานๆได้ปลาใหญ่ทีก็อย่างนี้แหละอ้าว
มือหนึ่งจับหางพอดี
เอออีกมือหนึ่งจับหางนี่นะฮะ ปลาตัวใหญ่ไซส์โตโตตัวนี้อาจจะเป็นรางวัลที่หนึ่งก็ได้นะฮะ หรือมีใหญ่กว่านี้ไม่รู้นะครับนะฮะจากทีมงานไหนนะ
บัวเชษครับ
ได้กี่ตัวได้กี่ตัว
เพิ่งได้ตัวเดียวครับ
ได้ตัวเดียวนะฮะปลาอื่นได้ไหมปลาอื่นได้ไหม
ไม่มีเลย
อ่าตัวนี้อาจจะเป็นรางวัลใหญ่ที่สุดก็ได้นะครับทีมงานจากบัวเชษนะครับ นะฮะตัวนี้ก็เป็นปลาตัวใหญ่ไซส์โตนะฮะตัวนี้น้ำหนักอยู่ที่
สิบโลสี่ขีด
สิบโลสี่ขีดนะครับจากทีมงานไหนครับนี่
เบาอุบลครับ
อะไรนะ
เบาอุบล
บ่าวอุบลมาจากอุบลเลยใช่ไหมนี่ ตัวนี้แกจะขายด้วยนะฮะโลกี่บาทนะ โลสี่สิบบาทนะฮะแกเอา อ๋อโลเจ็ดสิบบาทนะครับแกบอกเดี๋ยวจะไม่พอค่าถุงยางนะฮะแกว่าอย่างนั้นนะครับนะฮะ
เอาโอเคครับ
ตอนนี้ทีมงานเบา นอนลงครับนอนลง
บ่าวอุบลได้ทีเดียวสองตัวเลยนะครับเดี๋ยวแกบอกแหเดียวเลยนะครับ
ของเบาอุบลขึ้นมาอีกตัวหนึ่งครับแปดโลครับ
ไซส์ตัวนี้แปดโลนะเป็นบับ บิ๊กหวายนะครับ
ครับบิ๊กหวาย
ใครสนใจอยากได้ปลาไปทำกับข้าวนะครับ
โลห้าสิบขายเลยครับ
โลละห้าสิบบาทนะครับบิ๊กหวายครับ
เอาเลยครับเอาเลย
ติดต่อกับทีมงานเบาอุบลได้เลยนะครับ สิบโลหก
โอแมนสิบโลสี่ซ้ำกัน
มาหก หอดบอก ขีดที่สาม สี่โล
ตอนนี้กรรมการกำลังพิจารณาอยู่นะครับว่าว่าจะสิบ
สิบโลหาแล้วหันก็ว่าครึ่ง
อ้าว อ่าโอเคสิบโลห้าขีดนะฮะตัวนี้
ตัวนี้ขึ้นมาแล้วครับสิบโลห้าขีดครับทีมงานมาจากไหนครับ
ทีมงานไหนครับ
แฮกบางหิน
แฮกวังหินแฮกวังหิน
ทีมงานจากหวังหินนะฮะทีมงานจากวังหินนะฮะ
เอาอุ้มป้าขึ้นแน่ครับเนี่ยจะบาท
ทีมงานแฮกวังหินนะครับสิบโลห้าขีดนะครับ
สิบโล
ขึ้นมาเป็นอันดับสองครับ
แฮกวังหินนี่เด้อทีมงานแฮกวังหิน
ตอนนี้อันดับหนึ่งก็ยังอยู่ที่คุณปรีชาบุญครับอยู่ที่เจ็ดโล เจ็ดโลสี่ครับ
ตัวนี้ เจ็ดโลสี่ขีดนะครับจากทีมงานไหนครับนี่ อ่านะหวังหินเหมือนกันครับตัวนี้ไม่ทันนะครับเอาไปต้มก่อนนะครับเดี๋ยวมาลุ้นดูตัวนี้นะครับ
วางหินแล้วครับ มาครับตัวนี้ปลาบึกครับ
ของแท้บึกแท้บึกแท้นี่
ตัวนี้ปลาบึกจริงๆนะฮะปลาบึกนะครับ
ตัวนี้ครับ สิบเอ็ดโลสี่ขีดครับ
สิบเอ็ดโลกับอีกสี่ขีดนะฮะตัวนี้ก็น่าจะเป็นตัวใหญ่ที่สุดนะฮะสำหรับวันนี้อันนี้เป็นปลาบึกแท้ๆนะฮะเอามือลูบดูก็จะไม่มีฟันนะครับ
ทีมงานไหนครับสิบเอ็ดโลสี่
ทีมงานอี้กันถล่ม
ที่กันทราลมครับ
นั่งลงนั่งลงเดี๋ยวถ่ายรูปมัดจำก่อนนะฮะจับปลาสวยๆนะครับจับปลาสวยๆนะฮะ
นี่อันดับหนึ่งขึ้นมาแล้วนะครับอีกันทราลมเป็นปลาบึกครับสิบเอ็ดโลสี่ขีดนะครับ
เออนี่
นั่นละนั่งลงครับนั่งลง นะฮะ
เอ็ด
รางวัล
เดี๋ยว
ปลาใหญ่ที่สุดก็น่าจะเป็นตัวนี้นะฮะสิบ
บึกแท้ครับมีอยู่จริงครับผม
กิโลนะกิโลนะ
สิบเอ็ดโลสี่ขีดนะครับ
สิบเอ็ดโลกับอีกสี่ขีดฮะจากทีมงาน
อี้กันทราลม
ที่กันทราลมครับ
อ่ามาจากกันทรารมนะคร
เอานำอันดับหนึ่งัแล้วตอนนี้
บ ตัวนี้อยู่ที่หนึ่งอยู่นะครับ
นี่ขึ้นมาอันดับ
อ่าสี่สี่สี่จุดสี่
นั่งลงนั่งลงลูกนะฮะ
ตอนนี้ปลาดุกยักษ์ขึ้นมาตัวแรกครับสี่โลสี่ขีดนะครับ
มาลุ้นกันดูนะฮะ ตัวนี้ ตัวนี้ดุกยักษ์นะฮะตัวแรกนะฮะสี่โลสี่ขีดนะฮะหลวงพ่อแกบอกว่ามีใหญ่ๆทั้งนั้นนะครับทีมงานไหนครับนี่
หนุ่มเมืองจันทร์
หนุ่มเมืองจันทร์นะฮะตัวนี้อาจจะมีโอกาส
ทีมงานหนุ่มเมืองจันทร์ได้ดุกยักษ์ขึ้นมาครับสี่โลสี่ขีดนะครับ
ได้รับ เงินรางวัลนะฮะจาก บ่าวตรงน้อยนะครับสามร้อยบาทนะครับถ้าไม่มีตัวอื่นเข้ามาเปรียบเทียบอีกนะครับนะฮะเอาใส่ถุงไปเลยนะครับ ดูนะครับแก ได้ตัวใหญ่ไซส์โตนะครับ
มาบิ๊กไบขึ้นมาอีกตัวหนึ่งครับตัวนี้เจ็ดโล
หมายเลขหก เจ็ดโลแปดนะครับ
เจ็ดโลแปดครับยังไม่ติดอันดับนะครับตัวนี้
ตัวนี้ยังไม่ติดอันดับนะครับความหวังของแกอยู่ที่ปลาดุกยักษ์นะฮะความหวังแกอยู่ที่ปลาดุกยักษ์นะฮะตัวนี้หลวงพ่อให้อาหารทุกวันนะครับ
จะลุ้นปลาดุกยักษ์นี่ครับ
โอ้โห
กางเกงสีดำขาสั้น
ฟังท่านไหนครับ
ผมมาส่งผมขึ้นในวันแต่ผมมันบ่มีเงินดอกมันมีแต่เว้นสายตา
ปลาดุกยักษ์ตัวนี้อยู่ที่
ผู้ไหนจับเสื้อผ้ากางเกงผิดนะครับเอามาขึ้นเจ้าของเขาเนี่ยอยู่กล้องอำนวยการนะครับฟังนะครับ ถ้าคนได้ยินนะครับ
โอ้ย
เอา
กางเกงหายกับเสือนะครับผู้ไหนจับเสื้อผ้าไม่ผิดครับเอามาขึ้นอยู่กล้องอำนวยการด้วยนะครับผม มันมีแว่นตาอยู่ในเสือนะครับ
อ่ะ
ใจเย็นใจเย็น
มันไม่ยอมอยู่ในตาชั่งนะฮะเอาขึ้นใหม่ครับเอาขึ้นใหม่ทีนี้อยู่แล้วล่ะมันคลุกดินละ
จับค่อยๆ
ต้องรอรอเดินถามคนทำอย่างนั้น
ค่อยๆ โอ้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 
หา
ห้าน่าจะห้ามั้งนี่
มันมันยังบ่นิ่งเด้โตมัน
เดี๋ยวเอาเอาดูดู ต้องให้มันนิ่งก่อนต้องให้มันนิ่งก่อน
ขีดมีความหมายเลยขีดมีความหมายเลย
กินกันขีดนี่แหละครับ
ไม่เป็นไรปล่อยอย่าให้ โอ้โอ้โอ้ น่าจะห้าแล้วนะนี่
นะกล้องมาเนี้ยแล้วก็ได้ฮะ
ห้าห้าห้าแล้ว
ปลาดุกยักษ์ตัวนี้ขึ้นมาห้ากิโลนะครับ
ห้ากิโลพอดีเลยนะครับนี่ฮะห้ากิโลพอดีเลยนะครับดูนะครับนะฮะ อ่ะมาดูปลานิลใหญ่นะฮะว่าจะ
ปลานิลใหญ่ตัวนี้ลองชั่งดูนะครับ
ลองชั่งดูว่าประมาณกี่โลนะฮะ โอ้โหปลานิลตัวเดียวนะฮะดูที่ว่าจะไซส์กี่โลนะครับตัวนี้ตัวนี้ สองโลแปดนะครับสองโล
วันนี้ตัวเดียวสองโลแปดขีดนะครับ
สองโลแปดเอาโชว์หน่อยโชว์ปลาหน่อยโชว์ปลาหน่อย
ปอดปอดปอด
โอ้โห สองโลแปดนะครับ
ใหญ่ครับดีครับปลานิลตัวนี้
นะฮะพี่แกได้
สองโลแปดขีด
มีแต่ตัวใหญ่ๆไซส์โตๆเลยนะครับนะฮะ
ปลาดุกยักษ์ตัวนี้ได้จากทีมงานไหนครับผม บาวอุบลครับ บ่าวอุบลอีกแล้วครับผม
บ่าวอุบลอีกแล้วนะครับนะฮะโอ้ยบ่าวอุบลอีกแล้วนะครับ
บ่าวอุบลเอาปลาบุกปัด แปดโลหก
แปดสี่แปดสี่
ทีมงานจากบัวเชษนะฮะตัวนี้
ทีมงานจากโบเชนได้ขึ้นมาหนึ่งถังครับแปดโลสี่ขีดนะครับยังไม่ติดอันดับนะครับ
กิโลนะแปดโลสี่ใช่ไหม นะฮะเอาโชว์หน่อยโชว์หน่อย นี่ โอ้โหนะฮะแกไปที่ไหนไม่เคยได้ปลาเลยนะครับนอกจากที่นี่นะฮะโอ้โหสุดยอดจริงๆนะครับโอ้ย เนี่ยฮะมาดูนะครับโอ้โห ปลาบิ๊กหวายนะฮะตัวนี้ก็ประมาณแปดโลกว่าๆนะครับนี่จากผลงานของพี่ยาบ้านรุนนะครับ นะฮะเดี๋ยวเราค่อยมาสรุป รางวัลปลาใหญ่ที่สุดอีกครั้งหนึ่งนะฮะเดี๋ยวให้ชมบรรยากาศ ประมาณนี้ก่อนนะครับนะฮะเจอกันคลิปถัดไปนะฮะ